ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่ 182
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
อะไรกันนี่พวกคุณกำลังจะทำอะไรเนี่ย นายน้อยครับผมได้เจอของที่ถูกขโมยแล้วครับมันอยู่ที่ไอ้อ้วนนี้ครับ ดีดีมากจับได้คาเขาขนาดนี้แล้วบ้าเอ้ยปรากฏว่าไอ้อ้วนนี้เป็นคนขโมยเงินของฉันไปนี่เอง ไม่นะเดี๋ยวสินี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนี้ ตามกฎหมายของอาณาจักรเทียนตูถึงแม้ว่าจะมีคนพยายามล้วงกระเป๋าก็ตามเงินจำนวนเท่านี้นะมันมากพอจะทำให้แกเข้าคุกได้ครึ่งปีเลยนะ ไม่นะไม่ฉันไม่ได้ทำซะหน่อยไม่นี่แก เอาละถ้าอย่างนั้นพวกนายสองคนก็พาเจ้าอ้วนนี่ไปพร้อมกับของกลางที่ถูกขโมยไปด้วยนะพามันไปที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเดี๋ยวนี้ เข้าใจแล้วครับนายน้อย ไม่นะฉันไม่ได้ทำฉันในฐานะนายน้อยผู้กล้าหาญเป็นคนที่มีจิตใจดีและเป็นคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ฉันนั้นไม่เคยรังแกผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวและฉันก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลเสมอ ใช่แล้วใช่แล้วทุกๆคนก็เห็นกันสินะฉันนั้นเป็นคนดีไม่เคยรังแกคนอื่นเลยจริงๆ เออ อ้าวทำไมทำหน้าทำตาแบบนั้นกันล่ะเมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดเรื่องจริงไปงั้นเหรอ เปล่าค่ะเปล่าค่ะ และตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรค่ะฉันสบายดีขอบคุณมากนะคะนายน้อย เสียงท้องร้องนะขอรับแอดก็ไปหามาได้เท่านี้อย่าดราม่ากันเด้อ หืม นี่เธอ ส่งฝูเอาเป็ดย่างมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่ขอรับนายน้อย รับไปสิ เอ๊ะ อะไรกัน ไม่นะไม่นะคะไม่ได้นะคะ เธออย่าเข้าใจผิดไปเลยนะนี่ไม่ใช่การกุศล วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเลี้ยงวันเกิดของฉันฉันสามารถเชิญใครมากินอาหารของฉันก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็สามารถรับประทานได้โดยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากเธอจะได้เพลิดเพลินกับอาหารที่ฉันได้มอบให้กับเธอแล้วเธอก็อย่าลืมมอบของขวัญให้กับฉันด้วยล่ะ ช่างมันเถอะวันหลังก็ได้ไว้เธอมีของขวัญดีๆเมื่อไหร่เมื่อถึงตอนนั้นก็มอบให้กับฉันด้วยนะ ลาก่อนดูแลตัวเองด้วยจนกว่าพวกเราจะได้พบกันใหม่ ส่งฟู่เซิ่งเกอพวกเรากลับกันเถอะ ทราบแล้วครับนายน้อยหยุนเซียง นายน้อย นายน้อยหยุนเซียง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อมาในที่สุดฉันก็ได้รู้ว่านายน้อยหยุนเซียงมีชื่อเต็มๆว่าซ่งหยุนเซียง เขาเป็นนายน้อยแห่งตระกูลซ่ง ตระกูลซ่งนั้นรับสมัครแม่บ้านและคนรับใช้จากเด็กกำพร้าทุกๆปี เพียงเพราะคำสัญญาที่นายน้อยซ่งหยุนเซียงพูดเอาไว้ ฉันจึงตัดสินใจเข้าร่วมอย่างเด็ดเดี่ยว หลังจากผ่านการทดสอบมากมาย ในที่สุดฉันก็ได้สิ่งที่ฉันปรารถนา นับตั้งแต่นั้นมาฉันก็ได้ละทิ้งชื่อเดิมของฉันไป และได้กลายเป็นสาวใช้ฝึกหัดของคฤหาสน์ตระกูลซ่ง ตอนนี้จะไม่มีใครมาใช้ชื่อเสี่ยวอี้ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว จะมีเพียงสาวใช้ที่ยืนหยัดเคียงข้างนายน้อยหยุนเซียงตลอดไปเท่านั้น อดทนเอาไว้ เราต้องอดทนเอาไว้ให้ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะเช้าแล้วสินะ นี่มันถึงเวลาอาหารเช้าแล้วหรือยัง หิวจังเลย หิวจังเลย นี่พี่ชิงไต ฉันคิดว่าพี่น่ะควรอยู่ที่นี่ปกป้องพวกเขาต่อไปนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเตรียมอาหารให้เอง เงียบก่อน ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่าออร่าของเหลียนอี้กำลังเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ระวังไว้ด้วย ระวังอย่าให้มีอะไรผิดพลาดในการที่ทะลวงผ่านด่านเด็ดขาด ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะทำให้ฉันมีคุณสมบัติที่จะยืนอยู่เคียงข้างนายน้อยซ่งหยุนเซียงได้ เนื่องจากเธอได้เพลิดเพลินกับอาหารที่ฉันได้เลี้ยงเธอ ถ้าอย่างนั้นเธอก็อย่าลืมของขวัญวันเกิดของฉันด้วยล่ะ เลื่อนไปก่อนก็ได้ คราวหน้าเจอกันเมื่อไหร่ก็มอบของขวัญให้ฉันด้วยนะ มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น เพราะว่าเหลียนอี้ไม่มีของขวัญอะไรจะมอบให้นายน้อยเลยจริงๆ อึก ย่า ย่า เอ๊ะ นั่นมัน เยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีแล้วนะ ว้าว สำเร็จสำเร็จ เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องทำได้ เหลียนอี้นั้นเป็นคนที่ยืนหยัดและจริงจังที่สุดในหมู่พวกเรา เธอจะต้องทะลุทะลวงไปได้สำเร็จอย่างแน่นอน บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย นี่เธอตามฉันเร็วมากอ้ายถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันก็ไม่ได้รับคำชมจากนายน้อยนะสิ ฉันทำสำเร็จแล้วนั่นเหรอ นี่ฉันสามารถทะลวงผ่านไปถึงระดับโลกได้จริงๆเหรอเนี่ย ใช่แล้วเธอทำมันได้น่าทึ่งสุดๆไปเลยชิชิ ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยก็แล้วกัน เอ๊ะ นั่น ฮะอะไรกัน นายน้อย นายน้อยหยุนเซียง ไง ฉันกลับมาแล้ว